เบิ่งหลังนี่ แม่นอีหลีครับผม ทรงคือ ผมว่าแล้ว โอ้ย ปลาตองครับผม ปลาตองกาย ปลาตองกายพี่น้อง โอ้โหย โอ้ย เบ็ดเบอร์น้อยครับผม มารูเกียวเบอร์ 10 เท่าไหร่วะเนี่ย 12 13 นี่ครับผม ปลาตองกายครับผม นี่หลุดซะเนาะ เกาะลิ้นหน่อยเดียวครับผม ฮึบ เอ้ย นี่ ขึ้นเรือเรียบร้อยครับผม ตองกายครับ ตองกาย เฮ้ย มาแล้วครับผม มาแล้ว แต้มที่ 3 แล้ว เอา หมานอยู่ครับ หมานอยู่ หมานอยู่ สามแต้มแล้วพี่น้อง ไปลุ้นเบิ่งนำกันเทิงๆ ครับผม ตองกายครับผม ไซส์สวยๆ นี่ไม่ถูก ไม่ถูก ไม่ถูก นั่นก็ไม่ถูก หลังโน้นล่ะ เฮ้ย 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 หลังโน้นน่าจะมีตัวครับผม แต่ว่าน่าจะเป็นปลาตัวเล็กครับผม เพราะว่ามันดิ้นไม่แรง ไหน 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 ไปดูซิ ปลาอะไรเอ่ย ปลาอะไรเอ่ย นี่ครับผม อุ้ย ปลาเป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับผม ปลาเสียม ปลาเสียม นี่ นี่ นี่ครับผม ปลาเสียมครับ ปลาเสียม เอา ไปลุ้นด้วยกันเรื่อยๆ ครับผม